ครับท่านผู้ชมผมสมศักดิ์ หีระลุ่งผู้สื่อข่าวภาคสนาม Traffic Channel TV Online หรือสโลแกนใหม่ที่บก.ตั้งให้นักข่าวหนีเที่ยว ครับไม่ได้เที่ยวไปไหนวันนี้มาอีกแล้วครับมาที่มูล มูลนิธิป่อเต็กตึ๊งพลับพลาชัยวันนี้นะครับเดี๋ยวไปดูกิจกรรมของมูลนิธิว่าอ่าจะทำยังไงมูลนิธินี้ก่อตั้งมาเป็นเวลายาวนานและ ช่วยเหลือ พี่น้องประชาชน หลากหลายวันเดี๋ยวเราไปพบและชมภาพข่าวแบบเรียลไทม์เลยครับ
มูลนิธิป่อเต็กตึ๊งเสริมสร้างอนาคตเด็กไทยมอบทุนการศึกษาระดับชั้นประถมศึกษาประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แก่เยาวชนที่ประพฤติดีแต่ขาดแคลนทุนทรัพย์ณมูลนิธิป่อเต็กตึ๊งพลับพลาชัยกรุงเทพมหานคร เมื่อวันจันทร์ที่ สิบ มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบ นาฬิกามูลนิธิป่อเต็กตึ๊งนำโดยนายวิเชียรเตชะไพบูลย์ประธานกรรมการมูลนิธิเป็นประธานในพิธีพร้อมด้วยนายวิรุณเตชะไพบูลย์ที่ปรึกษาประธานกรรมการนายวิชิตชินวงศ์วรกุลรองประธานกรรมการนางสิริกุลโอภาสวงศ์กรรมการและเลขาธิการ คณะกรรมการและผู้ช่วยกรรมการมูลนิธิ รวมในพิธีมอบทุนการศึกษาระดับชั้นประถมประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ให้แก่เยาวชนที่ประพฤติดีแต่ขาดแคลนทุนทรัพย์จำนวน หนึ่งพันห้าร้อย ทุน ทุนละ สองพัน บาทรวมเป็นเงินทั้งสิ้น สามล้านบาทถ้วนเพื่อช่วยเหลือให้เยาวชนที่ขาดแคลนทุนทรัพย์ได้มีโอกาสเท่าเทียม สามารถศึกษาเล่าเรียนต่อได้โดยไม่ต้องยุติการศึกษาเพราะขาดแคลนทุนทรัพย์และเติบโตสร้างอนาคตตามความมุ่งหวังของตนเองและครอบครัวต่อไปโดยมีเยาวชนและผู้แทนจากสถาบันการศึกษาเป็นผู้รับมอบณห้องประชุมชั้นสองอาคารสองมูลนิธิป่อเต็กตึ๊งพลับพลาชัยกรุงเทพมหานคร นายวิเชียรเตชะไพบูลย์ประธานกรรมการมูลนิธิเปิดเผยว่าโครงการป่อเต็กตึ๊งเสริมสร้างอนาคตเด็กไทยโดยการมอบทุนการศึกษาให้แก่เยาวชนนักเรียนนิสิตนักศึกษาที่ขาดแคลนทุนทรัพย์และเป็นหนึ่งนโยบายหลักของมูลนิธิป่อเต็กตึ๊งที่ได้ช่วยเหลือเสริมสร้างชีวิตในอนาคตแก่เด็กไทยมากว่า ห้าสิบ ปี โดยในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้มูลนิธิป่อเต็กตึ๊งได้จัดสรรงบประมาณเป็นเงินจำนวน ยี่สิบ ล้านบาทเพื่อเป็นทุนการศึกษาในระดับต่างๆได้แก่ทุนการศึกษาระดับชั้นประถมศึกษาทุนการศึกษาต่อเนื่องในทุกระดับชั้นทุนการศึกษาทุกระดับปีสุดท้ายและทุนการศึกษาสำหรับนักเรียนในถิ่นทุรกันดาร ตลอดระยะเวลา หนึ่งร้อยสิบสี่ ปีที่ผ่านมา มูลนิธิป่อเต็กตึ๊งได้ขยายขอบข่ายโครงการต่างๆออกไปอย่างกว้างขวางไม่เพียงแต่บำบัดทุกข์บำรุงสุขแก่ผู้ตกทุกข์ได้ยากโดยไม่จำกัดเชื้อชาติชนชั้นและศาสนาเท่านั้น แต่ยังได้พัฒนาคุณภาพชีวิตอีกในหลายๆทางรวมถึงสนับสนุนด้านการศึกษาเพื่อให้เป็นองค์กรสาธารณกุศลที่ช่วยเหลือประชาชนอย่างครบวงจรในทุกๆด้านต่อไป ภายใต้ปณิธานมูลนิธิป่อเต็กตึ๊งช่วยชีวิตรักษาชีวิตสร้างชีวิต
รอกล้องหลังด้วยนะครับ กล้องเยอะ
<laughs>